คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ เป็นอย่างไรบ้างครับออกมาแล้ว 31 นะครับพฤษภาคม 83466แหมเข้าเป้าครับ ขอ1แชร์นะครับ วันนี้ ทำสูตรค่อนข้างที่จะไหลลื่น คลิปนี้เราจะมาดูสูตรต่อเนื่องครับ วิ่งล่างที่ว่าเข้ายากๆ เราก็ได้3ดาวจนได้นะ เข้า2ตัวล่างนะครับ ตรงๆ66แหมเข้ายากนะครับ ถ้าวิ่งไม่แม่นนี่ไม่เข้าเลยนะเลข66เนี่ยถูกไหมครับ เลขเบิ้ลใครจะทายถูกนะ เราก็ทำถูกจนได้นะ เพราะเราวิ่งแม่นนะถ้าวิ่งแม่นก็สวยงามครับ วิ่งล่างเข้ามาแล้ว เรียนวิ่งล่างเข้ามาไม่มีปัญหา2ตัวล่างก็สบายเลยครับ เข้ามาถูกต้อง วันนี้นะ31 พฤษภาคม พรุ่งนี้เราจะต่อเนื่องไป 1 มิถุนายนในสถิติ 7 งวด 3 ดาววิ่งล่าง คลิปนี้มาดูกัน เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา เป็นไงครับ เดี๋ยวมาดูผลคร่าวๆ วันนี้จะประชาสัมพันธ์สัก2คลิป คลิปนี้กับคลิปหน้า ขอเวลานิดนึงครับ มีสูตรดีๆเข้าก็อยากแบ่งปันกัน อยู่ไหนล่ะ มาแล้ว เห็นชัดไหมครับ ด้านขวางไหม นี่ก็อาจจะเห็นชัดขึ้นเนาะเอา ชัดเจนดีเนาะ นี่ฮานอยพิเศษล่าง สวยงามไหม ยังไม่สวยเท่าไหร่เนาะ วางแนวไว้ที่ใน ไลน์กลุ่มเรา ถึงแม้ว่าเลขวิ่งจะไม่เข้าแต่ ตัววินเราสวยงามนะอยู่ในขอบเขตใน5ตัวแรกเพราะฉะนั้น18มันก็เข้ามาตรงๆเฉพาะเลขล่างด้วยนะพิเศษล่างที่เราทำมาเนี่ยเราแยกบนล่างแล้วล่างก็เข้ามา18ตรงๆชุดตัวกันพอดีพอดีตัวสุดท้ายพอดีพอดีเลยเกือบไม่ได้กันไว้นะ สวยงามนี่คือพิเศษล่างวันนี้31พฤษภาคม เข้ามาอันดับแรกไหลลื่นดีจังเลย เท่านั้นยังไม่พอ บนล่างเลยทีนี้ <laughs> วันนี้พิเศษมาดี นี่บนล่างยิ่งเข้ายากใหญ่เลย เห็นว่าเมื่อกี้เข้ายากใช่ไหม566เข้ายากนะ แล้วเราก็เข้ามา เพราะอะไรครับวิ่ง5 6 2ตัวนี้ก็เหลือเฟือแล้วคู่แรกเลย5 6นี่6 6อยู่นี่ ตัววงสีเหลืองแดงเลย นะ5 6 6ซ้ายมือผมเนี่ย5 6 6เรียบร้อยเลย ถ้าใครชอบชุดนี้ไปก็สวยงามละ5 6 6 2ตัวล่าง18นี่เป็นตัวกัน ประสบผลสำเร็จแค่ด่านพิเศษแรกก็ประทับใจแล้วในฮานอยวันนี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่เท่านั้นยังไม่พอ เอาละ ฮานอยธรรมดาล่างนึกว่า5665นะเราแยกแผ่นกันนะไม่ใช่เหมารวมนะ แยกแผ่นเราก็ยังทำเข้ามาอีกแหละจนได้นะเพราะว่าอะไรฮานอยธรรมดา ล่างเนี่ย เราวิ่ง56อีก มี66มีไหมมี66เรียบร้อย3อย่าง2ฮานอย จาก4อย่างนี่ก็ขอ1แชร์เลยครับ เจอเลขคู่หลังนะเบิ้ล เลขเบิ้ลนะเลขล่างแล้วก็เจอคู่2ตัวบนเลขเบิ้ลอีกเรายังทำเข้ามาได้นะ ถือว่าเพราะว่าเลขวิ่งเราแม่น ไหลลื่นดีไหมครับ นี่ก็คือขอ1แชร์ครับ เอาละครับ มาดูคลิปนี้ วิ่งล่าง วิ่งล่าง ตัวนี้นี่คือกระดาษคำนวณของเรา56เนาะออก66ถูกไหมครับเลข6เนี่ยเข้ามาในตำแหน่ง2ตัวล่างตรงๆเลขเบิ้ล2ดาว ใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งสูตรบวก7บวก1เพราะฉะนั้นต่อไปก็จะ3ดาว เดี๋ยวให้ดูสถิติกันแป๊บหนึ่งครับสำหรับท่านผู้มาใหม่ นี่คือสถิตินะครับเราใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวก7บวก1แผ่นเดิมนะครับใน1เข้า10ล่าง1เข้าหน่วยล่าง0เข้า10ล่าง7 8นี่ที่ว่าผมว่าเลขสวยๆเนี่ย7 8เข้า2ตัวล่างตรง6มาเข้า10ล่าง แล้ว จำได้ไหมครับว่าเลขเดิมๆแน่ ถ้าเป็นเพื่อนสมาชิกแฟนพันธ์แท้ อยู่ด้วยกันกับช่องเรามานาน ผมยังจำได้นะว่าเมื่อวานที่ผมพูดอะไรนะบางท่านก็คงจะจำได้ เลขเดิมๆเลขเดิมๆนั่นนะ มันจะมาอีกไหมครับมันจะมาอีกครับเพราะว่าเรานับดูได้มัน6วัน วันนี้เข้ามาอีกแล้วครับ6ตัวนี้เข้า26ถูกไหมครับ6ตัวนี้เข้า26ถูกไหมครับ ตัวเดิมๆมาเกือบครบ2ดาวแล้วแล้ววันนี้คำนวณได้เลยครับ5 6เอ้ามันจะมี6อีกเหรอนี่เราว่าพอดีผมเลยนับวันให้มันได้ประมาณ6วัน ลูปเดิม10วันมันจะเหลือแค่วัน2วันนะเพราะฉะนั้นผมเกรงว่าเห็นไหมล่ะครับออก66โป๊ะเชะเลยนะ8อะไรนะครับ8 3 4มี4นะ8 8ไม่มี3ไม่มีมี8กับ3 8 3มาอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร8 3 4นะแต่ มันจะมีเลข4ตัวเดิมมากับเลข6มาก็คุ้มค่าแล้วจบแล้ว3ตัวเลย นะ เลขบนมันยังคงมีเลข4เลข4ยังอยู่ตำแหน่งเดิม เลข6ก็มา66ชุดเดิมหมดเพราะฉะนั้นผมเกรงว่าพรุ่งนี้จะมีตัวใหม่หมดเลยนะ ภาวนาว่าพรุ่งนี้จะต้องมีตัวใหม่ มันครบ7วันแล้วนี่ที่ผมบอกว่าให้ดูอะไรพรุ่งนี้ผมคิดว่าจะมีตัวใหม่หมดเพราะฉะนั้นตัวที่ออกมาวันนี้8 3 4 6 6นี่8 3 4 6 6นี่ตัดทิ้งออกหมดเลย อาจจะเหลือแค่ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะมี8หรือ3เอา8กับ3ไปสักตัวใดตัวหนึ่งแต่4กับ6นี่ตัดทิ้งไปเลยตามความคิดผมนะครับ นี่ที่เราสังเกตมาเพราะมันครบ7วันแล้วตัวเดิมๆเนี่ย นี่คือ66ก็เข้ามาในวันนี้ เอา หลักร้อยบวกกัน2ครั้ง บวก7บวก1นี่8บวก8นะ16เดือนหน้า7โอ้โหทันทียังไม่ทันขาดคำ3มา1โอเค3 4ตัด4ทิ้งเอา3หรือว่ามันจะมีมาสักงวดไหม ก่อนที่มันจะหลุดถ้าก่อนที่จะมั่นใจนะก้ำกึ่งก้ำกึ่งอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ นะอาจจะเป็นไปได้ มาอะไรมาสัก8แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่งวดต่อมาที่มัน ออกอีกคนละตัวโดยไม่อยู่ในกลุ่มตัวเลขเดิมนะ ให้พึงคิดไว้นะสังเกตไว้เลยว่าอีก3วันมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเลขมันจะออกใหม่มาเรื่อยๆเลยทีนี้ เราจะต้องเอาเลขใหม่มาเรื่อยๆเอาตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆนะอีก3วัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณบอกเหตุว่ามันมีตัวใหม่มา มันยังมีตัวเดิมๆอยู่แต่มันยังครบลูปไปแค่ประมาณ7วันหรือ8วัน พรุ่งนี้อาจจะมีเป็นไปได้เพราะมันมี3 4เข้ามาเกี่ยวข้องในตำแหน่งวิ่งล่าง นะครับแต่คงจะสิ้นสุดการเดินทางหรือยังก็ไม่แน่ใจแต่ฝากไว้เท่านี้นะครับว่า3ดาวแล้ว7งวด1มิถุนายนพรุ่งนี้ นะรอผลเราวิ่งล่างได้เลข3 4 ฮานอยธรรมดา3ดาว เอาละครับฝากไว้ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไปทำ2ตัวล่างให้เบ็ดเสร็จในช่วงเย็นวันนี้นะครับจะได้ไม่ค่ำไม่ดึกเกินไป ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วทำก่อน VIP ออกมา โอเคครับสวัสดีครับ อ้าวอย่าลืมครับขอ1แชร์นะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ Subscribe ไลค์แชร์สำหรับสูตร3ดาวด้วยนะ ทำเข้ามาก็ขอ Subscribe ไลค์แชร์ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย